ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำอาหารกับแอ้ครัวหลวงค่ะ วันนี้มาทำกุ้งถาดกันค่ะคุณผู้ชมคะกินแกล้มกันนะกับสาหร่ายขันตินะคะ สาหร่ายพวงองุ่นขันติค่ะ แต่อุปกรณ์ของเราในวันนี้ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมคะ เนื่องจากว่ามันใกล้จะปีใหม่แล้ว
นั่นก็เลยจัดเสิร์ฟเป็นธีมปาร์ตี้นะคะ เป็นกุ้งแช่น้ำปลาถาดบิ๊กๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เต็มไปด้วยผักแล้วก็กุ้งนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม
อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ของสาหร่ายพวงองุ่นน้องขันติค่ะ เริ่มด้วยพริกสับนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับวิธีที่ทำให้พริกของเรานะ ไม่ดำค่ะคุณผู้ชมคะ น้ำตาลนะคะ เราจะคนจนกว่าน้ำตาลเนี่ยละลายแล้วถึงจะใส่น้ำปลานะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเลย นี่เป็นเคล็ดลับนะคะที่ช่วยล็อกความสดของพริก สีของพริกนะคะ จะยังคงแดงและเขียวแบบนี้ แม้ว่าจะแช่อยู่ในน้ำจิ้มนานนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สาหร่ายพวงองุ่นกรอบๆนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ว้าว ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากให้ปาร์ตี้ปีใหม่กันอย่างปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป รับรองว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ